สวัสดีค่ะ ไปส่งทานค่ะ ไปสั่งดอกไม้ตาม เอ้ยหน่อไม้ตามมาสดๆเลยค่ะส้มโอก็สดๆค่ะนะคะ เอาผู้บ่าวนี่ก็ อือหือ มาแต่เช้าเลยไม่ได้เชิญเลยนี่เห็นไหมคะ โลละ20 บาท8เกือบ9 โลค่ะ เขาคิดไปแค่150ค่ะส้มโอมาสองลูกค่ะ อ้าวเมื่อกี้นมเย็นกับอิงอยู่นี่ไปไหนนอหาลูกก่อน อยู่นี่จ้าแม่หนูอยู่นี่จ้า ไหนล่ะอิงอ่ะ โอ้อันนู้นนเย็นวนพ่ออยู่นี่แหละค่ะเพื่อนๆพ่อเขาตัดหญ้ากวาดหญ้าเอาให้เตียนเลยค่ะ ต้นมะนาวก็ตายไปต้นหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่านี่ก็มีกินมีใช้หนุนต้นมะกรูด มะนาวไม่ได้ซื้อกินค่ะข่าตะไคร้ปลูกไว้กินค่ะ โอ้พ่อลุงทำอะไรนะฟ้าฟังเพลง น้องมา ฮะ น้องมาไล่ผู้บ่าววัดค่ะ <laughs> เมื่อยเหรอลูก ให้น้องอยู่ด้วยลูก ได้ยินเสียงไม่ได้ลุกไล่เขาเอาเป็นเอาตาย โอ้ยหน่อขี้หวงเนี่ย พริ้งไปไหนลูกน้องพริ้งอ่ะ น้องพริ้งอยู่นี่ค่ะ ใช่ไหมลูก พริ้งอยู่นี่ค่ะแม่ จะเรียกหาทำไม เรียกเพื่อใช่ไหมลูกเขาคงรำคาญแม่เขาเหมือนอาหารหน้ามาหาจ๋าหน่อยลูก มายิ้มให้หน่อยเร็ว ยิ้มเฉยๆหน่อยจ้า ยิ้มเฉยๆหน่อยจ้า <laughs> แต่อยากหัวเนาะลูกเนาะจริงเขาก็เดินตามแม่ แต่นมเย็นเขาจะติดพ่อเขาค่ะสะออนหน่อไม้เพื่อนๆ สดๆเลยจ้า อยากให้เห็น จะแจงค่ะ ซื้อเห็ดมาจากโลตัสอยู่ ใบยะนางชะอมเขาก็แถมค่ะ หน่องามๆเลย <laughs> ผู้ช่วย ฐานก็จะหมดแล้วนะคะฐานก็จะหมดแล้วค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจค่ะ สวัสดีนะคะ ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ วนแต่อยู่บ้านบ้านนี่แหละค่ะทำเล่นๆไปเนาะทำสนุกสนุกทำพอมีเพื่อนคุยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เห็ดที่ซื้อมาจากโลตัส